กลับมาอีกแล้วจ้า <laughs> วิธีกะเทยแก่ Beauty ค่ะโอแต่ นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงรองพื้นตัวใหม่จาก Tarte นะคะ เป็น Tarte C เนาะนะคะ นี่คือ Tarte C Hydroflex ค่ะ พี่เนียว ตุดุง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  นะคะ มันเป็นเซรั่ม foundation นะคะ ในความมันเป็นรองพื้นผสมเซรั่มไปด้วยนะคะ ในความว่ามันมีการบำรุงด้วย นะคะ เน้นการให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะ วันนี้เอ็ดเลือกสีมาเป็น สี สามสิบสอง เอ็น นะคะ Medium Neutral เดี๋ยวมาดูกันว่าบางขนาดไหนนะคะ ดูจากเนื้อสัมผัสแรกที่มันเป็นน้ำน่าจะบาง บางจริงๆด้วย โอ้มีความบางแต่ฉ่ำอ่ะเธอ รู้เลยว่าฉ่ำอ่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือเกลี่ยง่าย รู้เลยว่าเกลี่ยง่ายมาก เกลี่ยเสร็จแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับเราข้อดีของมันเลยหนึ่งคือเบา นะคะ เกลี่ยง่ายนะคะ แล้วมันเป็นเซรั่มบำรุงผิวไปในตัวด้วยนะคะ <coughs> เรารู้แต่ความรู้สึกของเราคือมันก็ยังเหนืดหนืดมือนิดๆนะ มัน มันก็ไม่ได้แบบ ดูเบาขนาดไม่ไม่ได้เบาเหมือน tint น่ะนะคะ มันไม่ได้ไปทาง tint มันยังเป็น foundation อยู่นะคะ ก็ มีน้ำหนักนิดนึง ไม่ได้เบามาก แต่เราโอเคนะ แต่ถ้าผิวอย่างดิฉันซึ่ง ชอบการปกปิด นะคะ ก็ไม่ได้ปกปิดอะไรขนาดนั้นนะคะ เบาแต่ไม่ได้ปกปิดแบบเนียนเรียบ มันมีความลักษณะเป็น medium coverage นะคะ แต่มันไม่ได้เบาแบบเป็น tint นะ tint จะมีความเบากว่านะคะ มาอีกหนึ่งรองพื้นจาก Tarte นะคะ นี่คือ Tarte Amazonian Clay sixteen Hour Full Coverage Foundation นะคะ ชื่อบอกอยู่แล้ว นะคะ ว่ามัน Full Coverage นะคะ ตัวเมื่อกี้เบาๆนะคะ เนี่ยอ่ะ เมื่อกี้ดูออกเป็นเป็นน้ำๆใช่ปะอันนี้มาเป็นครีมเลย เนื้อมาเป็นครีมชัดเจนนะคะ ใช้เบอร์เดียวกันนะคะ ใช้เบอร์สามสิบสอง สามสิบสอง เอ็น นะคะ Medium Neutral เหมือนกัน ลงให้ดูเลยว่ามันปิด ความ full coverage ของเขานะคะ ด้วยเนื้อเขาเป็นครีม แต่ก็ไม่ได้เกลี่ยยากอะไรนะ ก็โอเคอยู่นะคะ แต่เราแอบรู้สึกว่าสีอันเนี้ย สีสามสีของอันเนี้ย ของ Amazonian Clay อันเนี้ย ถึงแม้จะเป็นเบอร์เดียวกันแต่เรารู้สึกว่ามันขาวกว่าล่ะ ไม่รู้สิ เราว่ามันขาวกว่า นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเทียบกันสองสีไม่ได้ต้องลองกับผิวตัวเองนะคะ สรุปเลยใครที่ชอบ แบบ มีการปกปิด นะคะ ก็อันนี้เพราะมันปกปิดดีมากจริงนะเนี่ยลายหนวดฉันคือปิดไปเลย <laughs> หายไปเลยแทบจะไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เลย ใต้ตาตรงนี้ก็ไปด้วย นะคะ ชอบแบบปกปิดใช้อันนี้ แต่มันจะหนาหน่อยนะคะ ใครชอบเบาๆสบายผิวก็ใช้ตัวนูน ใช้ตัว Hydroflex นะคะ นี่ความแตกต่างกัน ถ้าให้ดิฉันตัดสิน ดิฉันก็ชอบตัวนี้มากกว่า นะคะ เพราะว่าต้องการการปกปิดมากกว่านะคะ <laughs> เป็นคนผิวมันแล้วก็ต้องการการปกปิด นะคะ มีริ้วรอยนะคะ แต่ถ้าใครคิดว่าอันนั้นมันเหมาะสำหรับคนที่เป็นผิวแห้งหรือก็รู้สึกอยากสบายผิว อันนี้ต้องการแบบการสร้างเป็นผิวที่สองขึ้นมานะคะ นี่ก็คือยังไม่ได้ลงแป้งนะ ยังไม่ได้เกลี่ยมันหรอก เป็นรองพื้นล้วนๆ ก็จะเห็นว่ามันมันดูมีความหนา แต่ถ้าเดี๋ยวลงแป้งเลยเดี๋ยวมันก็จะหายไป มันก็จะเบาลง ค่ะ อ่ะลองดูกันได้นะคะ ทั้ง Tarte นะคะ Hydroflex Serum Foundation นะจ๊ะ Amazonian Clay นะคะ sixteen hour Full Coverage Foundation นะจ๊ะ ลองมาใช้ดูกันได้นะคะ วันนี้ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะ